จะเครซี่ พระเอกดังโผล่ดูประกวด MUT ลุคนี้หล่อจนลืมมองนางงาม ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ รอบ Preliminary Preliminary Competition และรอบชุดประจำชาติ National Costume เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยงานนี้นอกจากจะเชิญเหล่ากูรูนางงามมาเป็นกรรมการรับชมแล้ว ยังได้เชิญเซเลบดารามาร่วมตัดสินด้วยหนึ่งในนั้นก็คือพระเอกดังไบร์ทนรภัทรที่มาพร้อมลุคใหม่หล่อกร้าวใจแบบสุดๆ ไบร์ทได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Miss Universe Thailand เครื่องหมายอัศเจรีย์สองอันวันนี้ มาเป็นกรรมการ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ หนุ่มไทยหล่อไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ